ยั่วมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงกินโชว์ค่ะ ก็ไม่ได้กินโชว์นานแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมากินทุเรียนค่ะ วันนี้มาพร้อมกับทุเรียนนะคะ ในรอบสามปีค่ะ ไม่ได้ทานทุเรียนมาสามปีแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จัดมาแบบจุกๆเลยค่ะ ประมาณสามกิโลกว่าๆนะคะ หมอนทอง หมอนทองยั่วๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ กรอบนอกนุ่มในนะคะ สีสวยมากๆเลยดูพูใหญ่ๆสิคะเพื่อนๆ ยั่วมากเลยค่ะ จากที่ไม่ได้กินมาประมาณสามปีนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากที่คลอดน้องกัปตันมาได้ประมาณสามปีก็ไม่ค่อยได้กินทุเรียนค่ะ ไม่ไม่ซื้อกินเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจัดแบบจุกๆเลยนะคะ ยั่วมากเลยพูใหญ่ๆกรอบนอกนุ่มในนะคะ หอมละมุนละมุนค่ะ นี่นะคะ ทุเรียนยั่วๆค่ะเพื่อนๆ มีแต่พูใหญ่ๆสวยๆค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ต้องกินให้จุใจค่ะ เพราะหลังจากที่เราไม่ได้กินมานานแล้วนะคะ วันนี้เราต้องกินให้แบบจุกๆไปเลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มากินทุเรียนด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากด้วยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เอาพูนี้แล้วกันเนาะ โอ้ย พูใหญ่มาก แต่คงกินไม่หมดนะคะ ว่าจะกินสักพูหนึ่งค่ะ กินไม่หมดค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ถ้ากินเยอะเดี๋ยวจะเป็นร้อนในนะคะ โหยั่วมากเลย หอมละมุนค่ะ หอมละมุนกรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยค่ะ หวาน หอมหวาน หอมละมุนละมุน ชอบกิน ชอบกินกรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน มากินทุเรียนด้วยกันนะคะ สุดยอดค่ะ กรอบนอกนุ่มใน หวาน มัน หอมละมุน ทุเรียนหมอนทอง กินครั้งแรกในรอบสามปีค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดค่ะ ภูใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ สุดยอดค่ะ สุดยอด กรอบนอกนุ่มใน หอม หวาน มัน ละมุน เม็ดเล็ก เม็ดลีบค่ะ เม็ดลีบ เนื้อเยอะ อืม กรอบนอกนุ่มใน หอมหวานมันอร่อยสุดยอดค่ะ อืม ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ คิดถึงทุเรียนมากๆเลยค่ะ ปกติ ช่วงที่ท้องน้องกัปตันนะคะ กินทุกวันเลยค่ะ เยอะมาก อร่อยค่ะทุกคน กรอบนอกนุ่มในยั่วมากเลยค่ะ สามโลกว่าๆกินแบบจุๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ มันดีต่อใจมากๆเลยนะคะ อืม สุดยอดค่ะ เดี๋ยวจะกินแค่เม็ดเดียวนะคะ กินไม่หมดค่ะ เพราะว่ากินข้าวเพิ่งอิ่ม ต้องกินข้าวก่อนค่ะ จะได้ไม่ร้อนในนะคะ อิ่มแล้วค่ะทุกคน วันนี้กินได้เม็ดเดียวนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ